จากวันที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ คุณครูสุพัฒน์ พันวงศ์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ด ณ บ้านเวียงสอง ตำบลเวียง อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย เป็นบุตรของคุณพ่อเปลี่ยนพันวงศ์และคุณแม่บัวเกียงเพชรราช สมรสกับคุณครูทองพัฒน์พันวงศ์ มีบุตรด้วยกันสามคน ได้แก่ นายปณวัฒน์พันวงศ์ นายปณวิทย์พันวงศ์ และนายปณธรพันวงศ์ ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนวัดพระเกิดคงคาราม อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนเทิงวิทยาคม อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาลัยครูเชียงราย วิชาเอกการประถมศึกษา ประวัติการรับราชการ เริ่มรับราชการในตำแหน่ง อาจารย์หนึ่งระดับสาม เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ที่โรงเรียนกะริคลี อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน และได้ย้ายมาดำรงตำแหน่ง อาจารย์สองระดับเจ็ด โรงเรียนบ้านล่องกอก ตำบลไม้ยา อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนห้วยก้างราชวิทยา ตำบลไม้ยา อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย รวมอายุราชการ สามสิบสี่ ปี สอง เดือน ตลอดระยะเวลาที่รับราชการ คุณครูสุพัฒน์พันวงศ์ได้ตั้งใจสอนนักเรียนเป็นอย่างดี ด้วยความรักและเมตตาต่อศิษย์ทุกคน ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา จนทำให้โรงเรียนมีชื่อเสียง ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ทุ่มเทเสียสละกำลังกาย กำลังทรัพย์ พร้อมทั้งเสียสละเวลา อุทิศตนให้กับโรงเรียนและชุมชน นอกจากนี้ยังเป็นผู้มีอัธยาศัยดี สามารถร่วมงาน ร่วมกิจกรรมของหน่วยงานอื่นๆอย่างสม่ำเสมอ